พูนะ น้ำปะนะพี่น้องน้ำปะนะ แนวแซ่บเต็มหม้ออ้ายะมีแต่หมูกับไก่ใส่เกียร์พี่น้องใส่เกียร์ ใส่เลยพี่น้อง
Happy birthday to you.
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาเฮ็ดน้ำเงี้ยวครับ อันนี้คือเครื่องเคียงอันนี้ผักกาดมันผักกาดดองครับ นี่ยังนี่พี่น้องว่านี่
ไอ้
ดอกงิ้วนี่ครับนี่
ดอก ดอกงิ้วดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว นี่แหละที่มาของน้ำเงี้ยวอ่ะ
ดอกงิ้ว
อันนี
ตีน้
ส่วนตีนครับนี่ส่วนตีนไก่
ซี่โครง
นี่ซี่โครงหมู มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ กินบ่เบิดดอก หลายครับ อันนี้กระเทียมเจียวครับนี่ เลือดเป็ด
เลือดหมู
บ่เลือดหมูอ่ะครับนี่เครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งคือหมูสับขาดบ่ได้เด้ครับนี่ขาดบ่แซ่บนี่ ถ้าเป็นผมผมกินแต่หมูสับนี่แล้วมันแซ่บเนาะ อันนี้กระดูกหมูครับนี่ หลายแนวครับมันเป็นอาหารเหนือเนาะก็เป็นเห็ดดี อันนี้นี่อีหยังนี่
อย่าง
พริกแกงเหนือครับนี่
ที่แขนมันนี้
อ๋อพริกแกงน้ำเงี้ยวผมก็บ่ค่อยหูนั่นเนี่ยผมยังว่าอีสานกับเหนือยังว่าทำไม
ถั่วเน่า
อันนี้ถั่วเน่าพี่น้องถั่วเน่า
โอ้ยเน่าก็เอาไปทิ้ม
กินบ่ได้บ้านเขากินของแซ่บตัวครับนี่ เดี๋ยวผมลองมึงกินนี่ไง เนี่ยอ๋อแซ่บแซ่บ
เน่าอีหลีวะ
บ่ นี่ครับนี่ครับนี่อันนี้เกือบจะเน่าคือกันเหรอครับเนี่ย
อันนี้พริก
พริกไอ้พริกลาบ
ลาบ
พริกลาบเหนือพี่น้อง สนใจ อาหารพวกนี้หรือว่าสนใจพวก
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงทางเหนือหรือว่าสนใจมีดเอามีดมาโชว์ มีดเหนือมาครับนี่ครับ มีดเหนือครับนี่ คมเป็นคมเลยครับนี่สนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเลย เดินป่าเดินดงหางนกหางหนูนี่แจ๋วขนาดครับนี่ คม มาต้องห่วง พี่น้องเรื่องบางหัน พระเอกขาดบ่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องลืม บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปว่าเพิ่นสิเอาหยังลงถ้าติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ผัก
ถั่วงอกครับนี่คือเครื่องเคียงก็คือผักที่เราต้องกินกับนี่ ถั่วงอกครับนี่ถั่วงอกเด้อ ต้นหอมบักทั่วก็คือกับปูนบานเฮากับนี่ครับกะหล่ำปี เขือเทศครับพี่น้อง น้องครับ สูตรผมนี่สิควายมันแห้งเลยนะครับน้ำที่อยู่นี่สิควายมันแห้งครับสูตรผมสิบ่คือเพิ่นกับสิบ่คือผมนะครับ คนอีสานเฮ็ดเด้อครับเด้อ แต่ว่าเป็นอาหารเหนือครับก็สิคั่วให้มันแห้งๆให้น้ำที่มันอยู่เนี่ยหมดไปครับโอเคครับ นะครับ เอาพี่น้องเอา ได้แล้วครับนี่แห้งแล้ว
กลัวแห้งแล้วครับ
แห้งแล้วก็สิทำการวางไว้เลยครับบ้านนี้ พักให้มันเย็นนะครับพี่น้อง กระดูกหมูพี่น้องนี่
ครับน้ำมัน
อันดับแรกนี่น้ำมันครับนี่เขาเตรียมไว้แล้วนี่ ตวงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
น้ำมัน E20 บ่
บ่ครับเกสโซฮอล์
<laughs>
จักน้อยพี่น้องให้มันตัวหมอจักน้อย นี่ครับขาดว่าได้พี่น้องขาดว่าได้ นี่ จักน้อยพี่น้องเพื่อความเข้มข้น รสชาติ
ให้มันหอมก่อนพี่ คั่วให้หอมก่อน
ให้มันหอมกันพี่น้องให้มันมีกลิ่นหอมหอมไปพี่น้องหอมแล้วบ่ เอาว่าไงหอมไปนี่ เอากระดูกหมูลงเลยครับบานี้ แจ๋วพี่น้อง กินแต่หมูแล้วมัน มันก็เหลืองเป็นตะกินแค่ละ พาดน้ำเงี้ยววะเนาะพี่น้องอยู่บ่แล้วมึงนี้ซะบ่เอาเริ่มรายการแล้วพี่น้องเอาได้บานี้ผมจะเอาหมูสับที่ กัวว่างหันนี่เอาลงเลยครับเดี๋ยวลงแล้วครับบานี้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ลงเลย เนี่ย เด้อพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันกินน้ำกัน ครับ หัวด้วยกันครับวันนี้ โอ้ว่าพี่น้องเป็นอย่างผมคือเฮ็ดให้เฮ็ดจังซี่ เอาหมูบดใส่นี่มันจะได้บ่เละนะพี่น้องนะเวลามาขัวใส่กันมันจะได้รสชาติได้ความหอมได้ความนุ่มละมุน หลายๆอย่างครับของ กลิ่นไอของทางภาคเหนือนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับใส่เข้าไปเลยเห็นมันหลายๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาเขาต้องตักใส่กับขนมจีนนะครับข้าวปุ้น ใส่ลงไปเลยครับให้มันถ่วมไปเลย นี่ เพราะว่าเขาสิใส่เป็นน้ำยาขนมจีนครับ แล้วก็ส่วนประกอบหลายๆอย่างก็สิตามมาครับพี่น้อง
โอ้คือเราว่ะ
คนนั้นนะครับ โอ้ สีสันได้เนาะพี่น้องเนาะ สีสันได้แล้ว
ต้องต้มอีกสักพักนึงอ่ะ
ครับต้มเคี่ยวไว้จังน้อยเนาะ
ให้หมูไปเปื่อยให้หมู
ครับเคี่ยวให้หมูมันเปื่อยจากกระดูกจังน้อยพี่น้องมันเวลาเขากินมันจะได้รุดเลยลุยดีครับอ่ะ คนเหนือเขาเอิ้นมาทั่วเน่าผมกับผู้หูว่ามันเน่าอีหลีวะคันเน่าคือบ่เอาถิ่มไหม
ดมเบิ้งดมเบิ้งดมเบิ้ง
คันบ้านผมเน่าเอาถิ่มเด้
<laughs>
คัน พี่น้องทางเหนือหูว่าเขาเฮ็ดมาจากหยังนี่คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ ใส่ลงเลยครับพี่น้อง เอานี่ไว้เอานี่ใส่หอยว่าแมน ใส่ลงไป2แผ่นครับอ่ะพอดี ตำมาเนี่ยครับ ได้แล้วครับนี่เพิ่นว่าจะตำแหลกหลายมันสิบ่แซ่บนะเอาซ้ำนี้ละ ใส่ทั้งนี้เลย
จะโคกน้ำบ่
ใส่โคกน้ำ นี่ครับ
โอ้น้ำแดงใจไว้เลย
คนพี่น้องคน ยืนอยู่นี่กับคนเลยครับ อันนี้กระเทียมบานเฮาครับ ทางเหนือเพิ่นเอิ้นหอมขาวครับบานเฮาเอิ้นกระเทียม พริกแห้งน้ำแน่ครับพี่น้องเพิ่มความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ย ให้มันรสชาติมันจัดจ้านซีดซัดเข้าไปอีก กล้ามขึ้นหรือพี่น้อง มุนแท้โคกแบบนี้ ที่เขาตา ตำใส่เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนความแซ่บความจี๊ดจ๊าดเข้าไปอีกครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ลงไปหลายๆ แล้วแต่รสชาติผมมักเผ็ดแน่จังหน่อยครับผมคนกินเผ็ดด้วยพี่น้องเด้อก็เลย ใส่ครับ ผู้ใดบ่มัก ก็ใส่หน่อยๆก็ได้ตอนต่อไปครับหั่นมะเขือเทศครับ เพื่อที่ให้มัน ละลายไวๆครับให้มันละลายไปกับน้ำครับให้มันเพิ่มรสชาติเนาะ นี่ครับ สวยงามครับ ปูนา ไม่ได้ออกแห้งนะครับวางใส่ซื้อได้นี่ ปูนา ระวังนิ้วเด้อพี่น้องเด้อนิ้วขาดเด้ โอ้ย เป็นตะซื้อใส่อยู่พี่น้อง ใส่เลย นี่พระเอกครับถ้าบ่มีตัวนี้บ่แม่นขนมจีนน้ำเงี้ยวเลยครับพี่น้องนี่แหละเอิ้นว่าน้ำเงี้ยวก็คือตัวนี้แหละครับ เหนือเท่านั้นครับจังสิเป็นของแท้ครับ ใส่เลย ใส่เลยเนาะใส่เลยบ่ลงนี่ใส่หม้อ
ใจเลยก็ตก
พุ่นแล้วครับข้างนอกพุ่นละ โอ้ย จับหม้อไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเฮียลงนี่ก็เรียบร้อยเท่านี้นี่ ไม่ได้กินแล้วเฮ็ดมากแซ่บๆ แนวแซ่บ อันนี้ซี่โครงอ่อนอันนี้ ตีนไก่ครับ ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยผู้ใดมักหลายใส่หลายผมมักหลายครับผมเลยใส่หลาย ใส่เลยพี่น้อง นี่ กดมันลงไปครับกดมันลงไป เต็มหม้ออาญะพี่น้องเอ้ยกินหมด บ้านก็เหลือได้นี่มันหลายมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยของแซ่บของแซ่บหากินยากอยู่ เอาพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายปิดฝา รอกิน หั่นผักครับ ไม่ต้องเฉือนกดลงขาดนั่นเห็นบ่ นั่น นั่น มือที่ว่าได้พี่น้อง คมเลยนี่ อย่าเห็ดเหรียญเด้อ หั่นเป็นเตาเด้อพี่น้องเด้อ สวบ
ได้
มาเนี่ยพี่น้อง ทำการใส่เลือดนะครับบัดนี้ หลังจากหั่นเรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยครับ มาครับพี่น้องมันเคล็ดลับ ที่บ่เคยเปิดเผยจากที่ไหนมาก่อนครับ เนื้อหมู <laughs> ที่มันเป็นสิ้นเนี่ยเราต้องไปต้มใส่น้ำยาก่อนครับแล้วก็เอามาหั่นมันถึงจะเข้าเนื้อ นี่เป็นสูตรเด็ดครับ
อืม
สูตรลับเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ ต้องต้มก่อนมาหั่น มันแซ่บ ห่อนมือพร้อม ที่ผมเอาไปต้มนี่ผมจีเฮ็ดไอ้น้ำตกให้พี่น้องกินนะ ให้เตรียมไว้ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติของน้ำตกมันเพิ่มขึ้นครับ กินแต่หมูกับอิ่มเลยนี่นะ บานี้แซ่บแท้บานี้ครับ เต็มหม้ออ้าเนี่ยมีแต่หมูกับไก่ อุ้ยคุณน่ะ ไม่เป็นหมูธรรมดาเลยต้องเป็นซี่โครงหมูอ่อนนะครับต้องเป็นซี่โครงหมูอ่อน หมูแก่บ่ได้ต้องเป็นหมูอ่อน เอาพี่น้อง
ไปเลย
ผงนัวด้วยนี่ แซ่บ
ไปหมดเลย
เด้อพี่น้องบาดนี้ใส่เกียร์ครับนี่ เกียร์ของแท้ครับนี่ต้องใส่จะเป็นเกียร์ Honda ครับใส่เลยพี่น้อง ใส่เกียร์พี่น้องใส่เกียร์ ใส่ธรรมดามันบ่แซ่บเลยพี่น้องเกียร์มันสิบ่เข้มปานใดพี่มันต้องจังซี่ พี่นี่ครับนี่หาดแขนหาดขาลงไปพี่มันนี่เข้มครับเกียร์ธรรมดามันบ่เข้มครับหาดนี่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  นี่นี่ นี่นี่นี่เป็นไดเข้มซะเนาะ พี่น้องครับอันที่ยืนอยู่นี่ก็คนเด้อ ที่ทำอยู่นี่ก็คนครับอันกำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็คน อันนี้ก็หม้ออันนี้ก็หมูครับพี่น้อง คนให้มันเข้าเครื่องครับพี่น้อง เอาพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับซิม แซ่บแท้พี่น้องบ่แซ่บได้ ใส่ผงนัวไปกำมือหนึ่งผุนเนาะครับ
เดี๋ยวลองดูนะ
อันกำหนึ่งนี่ผมใส่ได้แต่ว่าอีกกำหนึ่งเสียงแหว่งหลังยานเพิ่นเห็นนะเพราะแต่เพิ่นเผลอผมถิ่มลงเหมือนเลย
แล้วก็เดี๋ยวคนดูนี่เลย
ซิมบังครับ
ขายเรียกวัวต่อที่ผมชอบว่าคนดูว่าเดี๋ยวจะ คิดเรื่องงบประมาณนะ
ล่ำแต่แต่กาแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่มความเจ้มจนพี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดว่ามักก็ใส่แต่ว่าผมมักครับ เพิ่มความเจ้มจนความแซ่บกะปิตัวนี้มันหยังซั่นนี่กะปิพี่น้องกะปิกะปิกะปิ
อีหยังคือหยัง อ้าว
ใส่เลยเนาะ ใส่เลยครับ แซ่บคักวันหอมเว้ย พี่น้อง มือมันจันนะ ใส่เข้าไปมันสินิ่งนะครับ ต่อไปเฮาก็สิเป็นการอัน ฝาน ผักครับแต่ว่าบ่ทันได้กินออกเบียงนี่ให้อันมือกล้องกัน มือกล้องเอาก่อนได้อกล้องสั้นดัน โอ้ย แนวนี้มันขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสก็คือกันล่ะครับ น้ำปะนะพี่น้องน้ำปะนะ ใส่ได้ครับพี่น้อง หลังจาก ได้เข้าไปเบรกหนึ่ง กล้องก็นิ่งผู้หั่นผักก็นิ่ง นิ่งนิ่งหมายถึงนิ่งอยู่ซื่อได้ป่ะนี่ มันสี่มันบ่พี่น้อง มีดเป็นยุคมนะพี่น้องสนใจสั่งซื้ออยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างครับ หันต่อ เป็ดพะโล้หรือเปล่าโมแมนนี่ครับนี่ผักกาดดอง หรือจะเป็นดองก็ผักกาดก็ได้ครับ
ทิ้งอีก
กินไปพี่น้องไม่สนใจมัน กินอีกวะ
พอได้แล้วนะกินได้แล้ว
อันนี้เอาถิ่มนะครับเอาซ้ำนี่
<laughs>
อันนี้ที่เอาถิ่มที่เหลือเอาซ้ำนี่พ่อนี่ถิ่มไปเลยครับเอาถิ่ม ขันซื้อมาเอาแค่นี้เด้อพี่น้องอันที่เหลือเอาถิ่มเมด ครับหั่นเอาซ้ำนี่พ่อ นี่ครับแซ่บ ดึกถิ่มบ่เบิดเหลืออันหนึงลองมึงกันนะมันแซ่บบ่ ยำมึงกันนะแก้มเราบ่มึงกันนะมันเป็นไง ว้า คือแซ่บบ่ เจ๊นี่เหรอแม่ไปเอามาแม่ โอ้ยพี่น้องหมาคาบกินเบิดละวัน ไปเก็บไปเก็บไปเก็บแซ่บต้นนี่แม่ ขอหอมแน่นี่ ขอหอมแน่ หอมสดๆเนี่ย หั่นพี่น้อง โอ้มีดไหม หั่นจากเทือจากเทือกันยังคมเหมือนเดิมพี่น้องบ้านเฮานี่เวลามีงานบุญงานหยังเนาะตะกี้เนาะเฮาก็ เอามีดเอาหยังไปฟักเนื้อฟักหมูซอยกันเนาะยามงานบุญงานบวชงานศพงานคนตายเฮาก็ไปฟักเนื้อฟักหมูซอยกันอันนี้เว้าถึงหลักการความจริงเนาะ คันได้มีดคมๆไปเอาพี่น้องคิดวางไหนเอาบ่ได้ออกแห้งเหนียวฟักปกปกปกนี่พี่น้อง อันน้อยก็มีเลยครับนี่พิเศษ นี่ครับไอ้กับน้องครับ แต่ว่าอันนี้ หม้อขนาด หั่นผักหั่นผักนี่เหมาะ ไอ้ฟักลาบเหมาะขนาดนี่ สุดยอดครับพี่น้อง เอา พี่น้องสนใจ ข้างล่างเด้อพี่น้องว่ามันข้างล่างจะถุนเฮี้ยนอหย่างเด้อ
ข้างล่างนี่บ่
ใต้คลิปพี่น้อง ใต้คลิปใต้คลิปใต้คลิปครับสนใจสั่งซื้อได้อยู่ใต้คลิปครับ ครับพี่น้องหลังจากเขา ทำการปรุงมาเป็นเวลา24ชั่วโมง กว่าหมูจะเปื่อยแล้วไก่จะเปื่อยขนาดนี้นะครับพี่น้องใส่เวลาโดนครับ เครื่องเคียงทั้งหลายนี่มีอย่างแน่พี่น้องหนึ่งคือถั่วงอก อันแสนอวบขาวครับหันเป็นผู้สาวก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เส้น น่ากินครับ อันนี้หั่นจากมีด ที่คมที่สุดครับ นี่ครับเครื่องเคียงหลายๆ
แต่ ละอย่างมีอย่างดีเนี่ยอันนี้ขอดีมันมีอย่างดีเนี่ยอันนี้
ถั่วงอกก็ดีครับข้าวปุ้นก็ดี
เออ อัน
อันนี้ก็ดี
เอออันนี้เด้อ
อันนี้ก็ดีครับนี่ดีอันนี้ดีงัวครับพี่น้องนี่ดีงัว
เอออันนี้เด้อ
อันนี้ก็ดีครับนี่ดีก็ดีนี่ผมแห้งมากนี่ตัวนี้ดี5%ครับ แต่ว่านี่ดีแห้งกว่าหมูนี่40ครับเด้ดีนักครับนี่ดีนัก
อันนี้เด้อ
อ่ะพี่น้องบ้านนี้เฮาถึงขั้นตอนการกิน
ทีนี้เนาะ อืม
เฮาก็เฮ็ดมาเมื่อยแล้วบ้านนี้ให้ผมขอกินเนี่ยเด้อแต่ว่าบ่ทันได้กินตัวนี้กินอันนี้ได้บ่ อันดีแห้งนี่ไหม จะคำเนาะครับพี่น้องเนาะ
ล้างคอล้างคอ
เอ้าดีหลีพี่น้องแจ๋ว โอ้เปื่อยครับนี่ตัวนี้ เปื่อยหอดกระดูกพี่น้อง ได้การพี่น้อง คันว่าข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวสิบ่มีข้าวปุ้นเป็นไปบ่ได้ครับ คนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอาหารเหนือก็จริงแต่ว่า คนบ้านเฮา มักใส่มือครับมันแซ่บ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวซ่อนเด้อมันมาแซ่บนี่ครับ แซ่บครับเมื่อเท่านั้นมันเท่านั้น
พระเอกคอย
พระเอกน้ำเงี้ยวครับเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ
พระเอกดังมาก
ครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง คำพี่น้องสนใจ อยากให้ผมเฮ็ดเมนูใดสู่นำเสนอแซ่บๆพี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง
สำลักใช่เหรอ
หลังจากนี้ก็คือเป็น
เราก็ช่วยกันร้องเพลง
วันเกิดผมนะ ไอ้ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือวันเกิดผมผมก็มีความยินดีแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ให้ ความสุข ความยินดีต่อผม ผมก็ว่ามีอย่างหลายหรอกครับคือ ผมก็ว่ามีเค้กผมมีเทียนเป่าหรอกครับ คือมาตรฐานน่ะคือเตาแก๊สนะครับที่ทำอาหารว่าหันนี่ ผมจะเป่าเตาแก๊สนี่แหละครับพี่น้อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you.
ขอบคุณครับ